สวัสดีครับ BigNosis Gaming นะครับ คุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าเวลาที่เราเล่นเกมจริงๆแล้ว เราเป็นคนเล่นเกมหรือว่าเกมกำลังเล่นเราอยู่กันแน่ ตอนที่เราเริ่มเกมใหม่ๆ เรามักรู้สึกว่าเราเองเป็นคนเลือกเส้นทาง เลือกว่าจะเล่นตัวละครไหน จะไปทางไหน หรือจะลงทุนหรือไม่ลงทุนอะไร เหมือนกับว่าเราคือผู้เล่นจริงๆ ใช่ไหมครับ แต่พอเล่นไปนานๆ จะเริ่มเห็นว่าเกมมีการวางกับดักเล็กๆเต็มไปหมด เช่นระบบกาชาที่ทำให้เรารู้สึกอยากลองอีกครั้ง quest รายวัน quest รายสัปดาห์ที่ทำให้เราต้องเข้ามาเล่นเรื่อยๆ หรือแม้แต่กิจกรรมจำกัดเวลาต่างๆ ที่บังคับให้เราเล่นตอนนี้ไม่งั้นจะพลาด สุดท้ายมันเหมือนกับว่าเกมกำลังออกแบบให้เราเดินตามเส้นทางที่เขาวางไว้ มากกว่าที่เราจะได้เล่นแบบอิสระจริงๆ ทีนี้ก็เกิดคำถามนะครับว่าถ้าเรายังเล่นอยู่ แปลว่าเรายังเป็นฝ่ายควบคุมหรือกำลังถูกควบคุมกันแน่ แต่ในอีกมุมหนึ่งเกมก็สะท้อนชีวิตเหมือนกันนะ ถ้าเราเล่นเพื่อความสุขใช้เวลาพอดีพอดี เลือกสิ่งที่ตรงกับใจเรา เราก็ยังคงเล่นเกมอยู่นะ แต่ถ้าเมื่อไรที่เราเริ่มรู้สึกว่าจำใจต้องล็อกอิน ต้องทำ quest เพราะว่ากลัวพลาดของ ต้องกดกาชาเพราะไม่อยากตก meta ตอนนั้นแหละเกมอาจจะเป็นฝ่ายเล่นเราแล้ว ดังนั้นคำตอบอาจจะไม่ใช่ว่าอันไหนถูกหรือผิด แต่มันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนคุมจังหวะ เราเป็นคนกำหนดขอบเขตของเราเองไหม หรือเราปล่อยให้เกมมากำหนดเวลาความสุขและเงินในกระเป๋าของเราทั้งหมด อย่าลืมว่าการมีอิสระมากเกินไป มันก็ทำให้เราเครียด และต้องใช้พลังในการตัดสินใจที่มาก รวมทั้งต้องรับผิดชอบผลของการกระทำด้วยตัวเองด้วย ซึ่งทำให้หลายคนอึดอัดได้เหมือนกันนะ แปลว่าการที่เกมมีการควบคุมเราระดับหนึ่ง มันทำให้เราลดการตัดสินใจไปได้บางส่วนนะครับ เหมือนชีวิตจริงเลย การมีกรอบหรือมีความเชื่อหรือมีอะไรมาครอบเราไว้อีกชั้นหนึ่ง ถ้ามันไม่ได้แน่นหนามากเกินไป บางครั้งมันเป็นผลดีด้วยซ้ำนะ สุดท้ายนี้เกมก็แค่เกมนะครับ แต่คนที่กำลังเล่นอยู่คือตัวเรา คำถามจริงๆแล้วคือคุณอยากเป็นผู้เล่นหรือคุณอยากเป็นผู้ถูกเล่นกันแน่ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ